ไม่ไกลไปจากยอดเขาฮัลลาซานที่สูงตระหง่าน ก็คือห้วงมหานทีกว้างของมหาสมุทรแปซิฟิก ที่มอบของขวัญอันล้ำค่าให้แก่ประชาชนเกาหลี ด้วยทรัพยากรสัตว์น้ำนานาชนิด เนื่องจากเป็นบริเวณที่ทั้งกระแสน้ำอุ่นกุโรชิโว และกระแสน้ำเย็นโอยาชิโวไหลมาชนกัน การทำประมงและกีฬาตกปลาจึงกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมท่องเที่ยวหลักของเกาะเจจู โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตอำเภอฮันลิม ที่เป็นศูนย์กลางด้านการตกปลาทางชายฝั่งตะวันตกของเกาะ ปลาที่มีอยู่อย่างชุกชุมนั้นอดทำให้แอบสงสัยไปเสียไม่ได้ว่า การทำประมงของคนเกาหลีค่อนข้างจะมีกฎกติกาอยู่พอสมควร อาทิจะไม่ตกปลาในช่วงฤดูวางไข่ และไม่ใช้การประมงที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อสภาพแวดล้อม ทั้งการระเบิดปลาหรือการใช้อวนตาทีๆ ท้องทะเลเกาหลีจึงยังมีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสรรพสัตว์น้อยใหญ่อยู่ตราบเท่าทุกวันนี้ ส่วนเหล่ามัจฉาน้อยใหญ่ที่นักท่องเที่ยวตกมาได้นั้น ถือเป็นของรางวัลที่พิสูจน์ฝีมือของบรรดาพรานทะเล ใต้กงเรือแต่ละลำจะตระเตรียมมีดและเขียงไว้เพื่อแล่เนื้อ และเตรียมโชะจัง หรือน้ำพริกเกาหลีไว้ให้แก่นักท่องเที่ยวไว้เสร็จสรรพ เพื่อรับประทานเป็นปลาดิบในลักษณะเดียวกันกับซาซิมิ หรือปลาดิบของคนญี่ปุ่นนั่นเองครับ ผลิตผลจากท้องทะเลของเกาะเจจู ก็มีทั้งที่ส่งออกไปขายเป็นวัตถุดิบ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูป ดังเช่นปลาหมึกแห้งที่ตากกันไว้ให้เห็นแบบสดๆอย่างนี้แหละครับ ซึ่งสนนราคาของอาหารทะเลทั้งที่สดและไม่สดในเกาหลีนั้น เรียกได้ว่าราคาอาจค่อนข้างสูงอยู่สักหน่อย ดังนั้นเมื่อชาวเกาหลีมาท่องเที่ยวในประเทศไทย ร้านอาหารทะเลจึงเป็นร้านอาหารเป้าหมายของชาวเกาหลีเป็นพิเศษ นอกจากการปีนเขาและการตกปลาแล้ว เจจูยังมีแหล่งท่องเที่ยวแบบสบายๆไว้ให้นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาคู่รักฮันนีมูน เช่นที่พิพิธภัณฑ์เท็ดดี้แบร์ ซึ่งเป็นตุ๊กตาหมีของสหรัฐอเมริกา ที่ได้รับความนิยมไปทั่วทุกมุมโลก ถึงแม้เกาหลีจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับประวัติศาสตร์ของตุ๊กตาเท็ดดี้แบร์ แต่ด้วยกลยุทธ์ทางการตลาดและการส่งเสริมการท่องเที่ยว ก็ได้ทำให้เกาหลีมีพิพิธภัณฑ์เช่นนี้ ไว้รองรับบรรดาคู่รักฮันนีมูน ได้เติมเต็มช่วงเวลาสีชมพูของชีวิต ถึงแม้จะไม่ค่อยมีคุณค่าใดๆในเชิงประวัติศาสตร์ แต่สำหรับหนุ่มสาวคู่รักที่กำลังมองโลกเป็นสีชมพูในทุกห้วงวินาทีนั้น การได้ชมภาพตุ๊กตาหมีเท็ดดี้แบร์แต่งกายด้วยชุดประจำชาติต่างๆ หรือตุ๊กตาหมีที่แต่งกายเลียนแบบคนดังระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นมาริลีนมอนโร แม่ชีเทเรซา เจ้าหญิงไดอาน่า เอลวิส เพสลีย์ และวง The Beatles ก็เป็นสิ่งที่น่ารื่นรมอยู่ไม่น้อย ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวแนวอื่นๆของเกาหลี นอกเหนือจากการฮันนีมูนที่เกาะเจจู จะยังมีสถานที่ใดที่น่าสนใจบ้างนั้น อีกสักครู่ติดตามชมครับ